หงจ้วนสือขึ้นสลิงครับ มาอัปเดตกันเนาะนี่ก็เริ่มใหญ่แล้ว กิ่งยาวๆพวกนี้นะ พอขั้นต่อไปเราก็จะมาพาดฝั่งนี้ แล้วก็ผูก ปุ๊บมันก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ เห็นไหม หงจ้วนขึ้นสลิงแบบนี้ แปลงนี้ยังไม่ชนปีนะครับ แต่ก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวพอกิ่งมันเริ่มชนก็จะสวยกว่านี้ เห็นไหมนี่เรามัดไปข้อหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันยาวอีกหน่อยเราก็มาล็อกตรงนี้ เสร็จปุ๊บใต้เนี่ยมันก็จะล่ม แล้วเราก็จะชิวได้ ลูกก็ติดง่ายอยู่ครับ แต่ยังไม่ค่อยห่อ คือเลี้ยงกิ่งก่อนตอนนี้ นี่ก็มีผลห่อไว้กินบ้างปลาปลาย เนี่ยเนาะเราก็ใช้แป๊บแล้วก็ใช้ลวดเบอร์ใหญ่หน่อยหลัง อันนี้มันย่อนไปเดี๋ยวเราต้องเร่งให้ตึง นี่นะฝรั่งปลูกง่ายๆครับไม่ยาก ถ้าเข้าใจธรรมชาติเขาต้องก็หาอะไรทำให้มันแตกต่างจากชาวบ้านอ่ะแล้วก็สวยงามด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไม่ต้องด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม